เอ้า ป่าไม่ขึ้นอยู่ได้ก็ตกใจเออ
เอา
เออ เออได้ไปได้ไปเฮ้ย
ไปยังพาไปยังพาไปพาไป
ไปน้อยไปนะ
ป่ามา
พาไป
บินไหม
ไม่จับ
ไปได้
จอดเลย
อ่อนเอิบในป่าปนั้น
จะเลย
จอดเลยจอดเลย
อ่อนเอิบแล้ว
ไม่ให้มันเล่นไปจะไปให้มันเล่นมาหื้อที่มันเล่นไปเลย ไม่ต้องไปดักมันมากเลย
ความแรงเลย ความไปไปไปก่อน
ได้เลยช่วยกัน
อีกตัวนึงครับฟังหนึ่ง
ช่วยมี่
อีกตัวนึงครับเอาอย่าบังกูดุน กูดุน ไปหลังอีก
อ๋อเป็น
ไม่ฟื้นเลยปะนะ
ต้องพลัดไปได้หนู
ไม่ฟื้นเลยปะนะพัดเข้ามานะ
ขึ้นขึ้นตีนมาครับมา
เอา เอา
ความไปไปก่อน
ระวังคนกำลังหอบอยู่
เบ็ดดีเบ็ดอะไรนี่
ขึ้นกับเจ้าที่ขึ้นมาทำ โอ้โหเลย
กับขวากับนี่กับซ้ายกับจ้าง ถอยหน่อย
ถ้าได้ซับซ้ายไปแค่หนึ่งปึ๊ดด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ห้ามไปข้ามมาใต้ตรงนี้เลยรุ่น
ยังว่าขึ้นเลยแล้วว่ามันวิ่งหามันวิ่งเลย
แต่วันนี้เป็นคนเราแล้วป่าวะ
งัดลายแล้ววันนี้ งัดลายแล้ววันนี้
ตัวไปเลยขึ้นมา
เอียงมันนี้มันไปนู่น
ต้องมานี่
มันอยู่ถ่าย
โอ้ไปจนมา
ต้องใจเพื่อนผม
ไปจอยมากูเล็กเนี่ยดูเลยลูกมุด
ต้องใจเพื่อนผม มันเลยคนต้นมันเลย
มันมาหาเราแล้ว
ตั้งแต่ลูกสุด
หาบังเลยน้องวะ
มันลงเร็ว
พยายามนั่นก็ต้องใจกัน
บังลงมา
จ้างจ้างหัวจ้าง
ไม่ได้
พี่มันมุนซ้ายผมขึ้นดิ
มวยเร็วมวยเร็ว ป่าบัวเรือป่าบัวเรือป่าบัวเรือป่าเรือ
ขอเนี่ยนี่ก่อนนี่อันนี้ก่อน อันนี้ก่อนขอมาเกี่ยวเลยเกี่ยวขออย่างนี้อย่างเดียว ขอไปเลยอันแกขึ้นแล้วไหม
อันไหนขึ้นก่อน
มาลงเรือเลยมาลงเรือเลยเดี๋ยวเขาอีฟางกัน
ย่อยเนาะ
ไม่ได้ตาช่างเลย
ปลาเลย
ไม่ได้ตาช่าง ว้าวปกบังใจเดี๋ยวใจนี่เข้ามาที่หมาตัวนี้เลยล็อกเลย ที่หมาตัวก้องกูเล็กเลย
ล็อกเลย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  ป่าล็อกมาเลยป่าล็อกมาเลย
เอาช้างเอา
ช้าง
ก่อน
ช้าง
เอาทับก่อนอย่าครับมาได้นี่
ถ้าไปขอแล้วไปนู่นสิ
ต้องใช่ป่าว่าขึ้นก่อน
เอา ก็
ไอ้ชาวข้อมาสิ
เดี๋ยวไม่ได้
โอ้ไม่
ก็เชื่อมาได้ตัวนี้มาได้นี่เลย
เอา
มาโร่ จะง่ายดิแหละ
มุดลงไปอะไรนู่นมุดลงเลยดึงไปดึงไปดึงไปเอานอนเลย
ดึงไปดึงไป
เดี๋ยว
ไป
ไปน้องไปเด้อ
พามานี่
กูเล็กบ้างกูเล็กบ้าง
เอา
สวนกับสวนที่นั่น
สวนกันแล้ว
ไปนู่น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 
นู่นก็
เอามาเอามาไปนี่นี่เอาขั้นมาขั้นมาขั้นมา
เอาอาจารย์
เอารถได้รถได้เลย
เอา
เร็ว
อยู่ไหนเนี่ย
เร็วแต่มือแหกบน
ได้เนี่ย เอากูเล็กไปตัวนู้นเลย
ไปกูเล็กไปยูเทเด้อไปยูเทไปยูเท
จัดที่กันวนรุ่นนี้จริง
เอา
ขึ้นเหลือง
มาดูวิ่งฟาร์ม
เอ้า
ขอเกี่ยวกันขอล้นน้ำ
กูเกี่ยวปาดปนเลย
กูเอ้ย
ท้ายคือ
เอาข้อมา
ขอนี่ก่อนเดี๋ยวนี้ขึ้นเลยนี่
ข้อยังไงไหม มาก่อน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 ข้อ
กูเกี่ยวหรอตัวนู้นไปเกี่ยวแล้ว
เอามาเลย
เดี๋ยว
เอาเลย
เอานี่ก็ขึ้นเอาเร็ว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 
นี่ก็เล็กแมวมึงก็เล็ก
เร็ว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 
ก็มันจะยุอันนี้ก็ยุ
ไม่อยู่ไม่อยู่ห่างห่าง
ไม่อยู่ไม่อยู่
โอ้สักอัน
เร็ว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 
ตอนนี้ตอนนี้ นี่ตอนนี้ขึ้นไปเรื่อยเลยนี่
อันนี้รุดมือเอาช้างเอ้ยดี
จางให้ดีเราจาง
เดี๋ยวจับอะไรช้างนะ เอาช้าง
ลามา
เอาช้างมันเร่งดีเลยอยากมาต้องวัว ถ่ายเรื่องไว้เรื่องจังจัด
เฮ้ยเฮ้ย แล้ว